ต้องรับฟังทุกความเห็น ความเห็นสนับสนุนความเห็นต่างก็ต้องฟัง
เมืองหน่อยนะคะรัฐมนตรีคะมองยังไงที่ท่านนายกเศรษฐามีแนวคิดว่าจะถ้าพ้นโทษคุณทักษิณจะเชิญมาเป็นประธานที่ปรึกษาค่ะของนายกค่ะ
อันนี้ไม่ก็ เป็นความรู้สึกของท่านที่ ก็ต้องเข้าใจท่าน แต่ในส่วนของผม ยังไม่มีความเห็นนะ
อืม
แต่ว่าใครก็ตามในประเทศนี้ ที่เป็นคนที่มีคุณค่า แล้วคิดว่ามีประโยชน์ต่อประเทศ ผมว่าก็ควรที่จะ ให้โอกาสและก็ควรที่จะ รับใช้สังคม
แต่ล่าสุด
ไม่ เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะ
ค่ะ
ไม่เฉพาะท่านทักษิณ
ทางสว
ภาพที่บอกมาตลอดว่าคุณทักษิณจะไม่เกี่ยวกับการเมืองยังถูกมองโยงไปเกี่ยวกับการเมืองอีกไหมครับ
อืม
ยังไม่ระบุว่าเป็นท่านทักษิณ โดยความเห็นของผมทั่วไป ส่วนท่านทักษิณก็อาจจะ คุยคิดพิจารณาดูอีกหลายด้าน
ล่าสุดสวเองก็ออกมาเบรกว่าไม่เหมาะสมอะค่ะ ตรงนี้
ก็ต้องรับฟัง
จะกลายเป็นสายล่อฟ้าให้กับรัฐบาลเองหรือเปล่าคะ
ก็ต้องรับฟังทุกความเห็น ความเห็นสนับสนุนความเห็นต่างก็ต้องฟัง ผม
มาสัก2 สัปดาห์แล้ว ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
กำลังมีความสุข กำลังมีความสุขขึ้นเรื่อยๆ
มันมีอะไรที่เกินคาดไหมว่าอุ้ยเราไม่คิดว่าเราจะได้มาเจอเรื่องหนักๆแบบนี้ที่ต้อง บริหารตัดสินใจ
ไอ้เจอหนักๆนี่ไม่เกินคาดหรอกเพราะว่าตอนเราเป็นสสอยู่เราก็รู้ว่าที่นี่หนัก พอเราจะมาเราก็ต้องคิดว่ามันเจอหนัก แต่ว่าที่มีความสุขก็คือ มาเจอความมีวินัย
ถ้าย้อนเวลา
ทหารมีวินัยก็มีความสุข ไม่ยุ่งไม่ปวดหัวเหมือนองค์กรที่ไม่มีวินัย
ถ้าย้อนเวลาได้นี่อยากเป็นทหารเลยใช่ไหมฮะ
ก็อยากเป็นตอนเป็นเด็กก็อยากเป็นทหาร แต่วันนี้แก่แล้วคง
อยากเป็นเหล่าไหนคะทหารบกเรืออากาศ
ไม่ได้ ที่ไหนก็ได้ ไหนก็ได้เขาจะเป็นทหาร
เรื่องพรกฉุกเฉินที่เห็นต่อไปเดือนหนึ่ง
ต่อเดือนเดียวอะค่ะมันจะมีผลอะไรไหมคะ
นี้จะมีแนวทางยังไงต่อไปครับของรัฐบาล
พรกฉุกเฉิน
ก็ที่จริงก็ต่อเท่าที่จำเป็น ก็ต่อที่จำเป็น ถ้าไม่ต่อเลยก็ทำงานไม่ได้ถ้าต่อมากก็ต้องก็ผลกระทบเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่ารัฐบาล ที่ต่อนี่ต่อเท่าที่จำเป็นก็คำนึงถึง ความรู้สึกของทุกคนฝ่ายที่ไม่อยากให้ต่อก็มีแต่ความจำเป็นต้องต่อก็มีเพราะฉะนั้นก็เอาซะพองาม
เพราะว่าเมื่อวานว่าที่ผู้บัญชาการทหารบกลงไปที่ภาคใต้แล้วก็มีการพูดในที่ประชุมว่าถ้ารัฐบาลจะยกเลิกพรกฉุกเฉินก็ต้องมีเครื่องมือให้ทหารรองรับอันนี้ด้วยอันนี้เราเตรียมไว้หรือยัง เพราะว่านโยบายเพื่อไทยอ่ะเหมือนกับว่าเอ้ยจะเลิกเอานึกเรื่องสิทธิเสรีภาพ แต่ว่าเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของทหาร
แน่นอนพูดถ้าคำนึงถึงประชาชนทั่วไปเขาก็อยากจะ มีเสรีภาพมาก แต่เราก็ไปดูแล้วเนี่ยไม่เฉพาะ3จังหวัดชายแดนนะ ชายแดนของประเทศ ทั่วประเทศอะทุกชายแดนทุกแนว มันจะต้องมีไม่พรกฉุกเฉินก็มีกฎอัยการศึกเพื่อให้ทหารเขาทำงานได้ อันนี้ เราก็ต้อง ยอมรับความจริงข้อนี้อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าจะยกเลิกพรกฉุกเฉิน อาจจะมีกฎอัยการศึกหรือเปล่า อันนี้มันมากกว่าภารกิจที่กองทัพบกมันเป็นเรื่องกรมนเป็นเรื่องของนายกที่ต้องมาคุยกันด้วย เราผู้ฝ่ายปฏิบัติก็คงมีความเห็นได้เท่านี้
เห็นครม.รอบที่แล้วเห็นว่าจะพิจารณาพรบความมั่นคงอันนี้เป็นไปได้ไหมคะ
ครม.
พรบ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพรบความมั่นคง
ยังไม่ทราบ
ยัง
ยังไม่ทราบ